ไฟเออโรสเปนจูเนียร์กับทางเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ดส่อล่ม โดยล่าสุดนั้นการพูดคุยของทั้งสองฝ่ายยังไม่ลงตัว มีการเลื่อนวันจัดออกไปแบบไม่มีกำหนด โดยล่าสุดนั้น ไมค์ คอปพินเกอร์ นักข่าววงในของ อี เอส พี เอ็น ได้รายงานข่าวมาว่า ได้เกิดปัญหาเรื่องการเจรจาเกิดขึ้น ส่งผลให้ไฟต์ล้มแชมป์โลก สี่ สถาบันหลัก รุ่นเวลเทอร์เวทระหว่างเออโรสเปนจูเนียร์กับทางเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ด ถูกเลื่อนออกไปจากเดิม ซึ่งก่อนหน้านั้นมีการวางแผนว่าจะจัดกันในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ แต่ตอนนี้ได้มีการเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดแล้ว โดยทางคอปพิงเกอร์ได้รายงานข่าวว่าทีมงานของครอว์ฟอร์ดที่เป็นตัวปัญหายังต้องการที่จะชกกับสเปนจูเนียร์ แต่เขาต้องการทราบเรื่องรายละเอียดค่าใช้จ่ายในการจัดรายการในครั้งนี้ เพราะจากตัวสัญญาที่ตกลงกัน ส่วนแบ่งรายได้ต่างๆของทางครอว์ฟอร์ด ไม่ได้มีการการันตีเป็นตัวเลขที่ชัดเจน แต่ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จของไฟต์นี้ล้วนๆ คือพูดง่ายๆก็คือกลัวรายการนี้ไม่ปังนั่นเอง เลยต้องขอดูตัวเลขการันตีรายได้ให้อุ่นใจ โดยทางคอปพินเกอร์ยังได้กล่าวต่ออีกว่า สุดท้ายแล้วมหาศึกซูเปอร์ไฟท์ในครั้งนี้น่าจะเกิดขึ้นอย่างเร็วที่สุดก็คือเดือนธันวาคมนี้ หรืออย่างช้าที่สุดก็คือไม่เกิดขึ้นเลยนั่นเอง